นี่ผมยืนนี่
แล้วลงไปหาน้องเนี่ยอยู่ใช่ไหม
ทำไมไม่อยู่ครับครับ บ้าคิดไปเอง
อ่ะไปเลยนะ
ครับ
หาเจ้าภาพไง ถามถึงกิจกรรมในวันนี้ก่อนเลยครับยังไงฮะกับช้างโคบูครับ
ครับก็เป็นรอบ final ครับของช้าง Club Championship ครับที่สนับสนุนโดยช้าง Cold Brew Cool Club ครับผมก็มารวมทั้ง4ภาคครับที่มาแข่งขันกันครับก็รอบสุดท้ายแล้ว แล้วก็ผู้ชนะก็เข้าไปได้ไปตีที่ไหหนานครับ
ครับ
การได้ลงตีคู่กันเป็นไงบ้างฮะ
ผมกับวินนะครับ
เฟกับวิน
เมื่อกี้ผมได้มีถามวินไปแล้วครับว่าวินพี่ขอโทษนะ ถ้าวันนี้พี่ตีไม่ดี วินก็หันมาบอกผมว่า งั้นผมขอเปลี่ยนคู่ได้ไหมครับ เอ้ยแต่ว่าวินเดี๋ยวผมให้วินแบกครับวันนี้เขาบอกว่าเขาคือเยาวชนเก่าปะ
ไม่ครับก็คือตอนเด็กเนี่ยผมตีบ่อยเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าพอโตก็แบบเริ่มไม่ค่อยได้ตีแล้วเหมือนกัน
เอ้ยแต่ผมก็ยังสบายใจอยู่ครับรอบที่แล้วตีคู่พี่เจมา รอบนี้ตีคู่วิน มีคนแบกทั้งคู่ครับสบายใจ
วินเป็นไงบ้าง
ครับ
พี่เขายกภาระให้เราเลย
ก็แอบไปซ้อมมาเหมือนกันครับผมก็ดีใจครับที่วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมกับช้าง Cold Brew Cool Club นะครับผมก็ เป็นกีฬาที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วครับผมก็เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เป็นไง
ให้เขาดูว่าเราซ้อมมาหนักแค่ไหน
ก็ดูมือผมได้เลย
ว้าวโอ้
นี่เพื่อภารกิจนี้เลยเหรอมือเนี้ย
ใช่เพื่อนี้เลยพอง
อ่ะมาเจมากับพาย
ต้องบอกว่า
คู่เรา
เป็นการแข่งกอล์ฟที่ cool ที่สุด
เฮ้ย
ตั้งแต่เคยจัดมานะครับเพราะว่า cool จริงเพราะเราเคยไปรอบที่เป็น qualify ด้วย
ใช่ครับสนุก
แล้วเราเห็นคนที่เขามาเนี่ยแล้วเขาแบบจริงจังกันทุกคน
ครับ
แล้วไม่ที่ที่สำคัญคือมันเราได้เล่นกอล์ฟกับคนที่เราไม่ค่อยได้เล่นปกติอย่างผมเนี่ย ไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้มีโอกาสได้เล่นกับน้องแล้วพอ
ครับ
เราได้ร่วมรายการนี้น้องเขาก็แบบซ้อมเต็มที่มากๆแล้วยิ่งเนี่ยคะแนนของเรามีผลกับภาคของเราด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยตั้งใจอย่างเต็มที่เลยครับ
อืม
คิดว่าเป็นมือใหม่ที่สุดในผู้เข้าแข่งขันทุกคนเลยค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าตั้งใจมากอยากตีให้ดีๆ ซึ่งเวลาไปตีเนี่ย พอตีได้ลูกดีๆแล้วมันก็ฟินเนาะมันก็จะ
ใช่
เป็นความรู้สึกที่ดีมากก็วันนี้ก็จะตั้งใจเต็มที่ค่ะ แต่ว่าก็สนุกสนานแน่นอน
สนุก
ต้องการแค่ลูกเดียวที่ดีเท่านั้นแหละครับ
ฮามากวันนี้ตีกอล์ฟฮามากเวลาตีไม่ได้ก็คือแบบเริ่มเต้นแล้วเริ่มเต้นแล้วแบบ
แต่ไม่หงุดหงิดไม่หงุดหงิด
ไม่หงุดหงิดเลยครับชิลๆมาก
อ่ะเฟยมั่นใจไหมคะแนนของพวกเราจะชนะภาคอื่นๆทั้งสี่ภาค
โหของภาคกลางเนี่ยผมเป็นตัวแทนภาคกลาง คือผมค่อนข้างมั่นใจว่า
ครับ
ผมก็ได้ระดับหนึ่งเลย เพราะผมก็ซ้อมหนักประมาณหนึ่งเหมือนกันจากรอบที่แล้วเนี่ย ผมว่าผมโอเคแล้วรอบนี้ผมเก่งกว่าเดิมแน่นอน
วินจะช่วยพี่เขาทำคะแนนเพิ่มขึ้นไหมฮะ
เบาก็ได้เบา
ก็เต็มที่ครับเต็มที่ครับจริงๆผมยังไม่เคยตีกับพี่เฟยเลย
ใช่ยังไม่เคยตี
เดี๋ยวเลยลองดูครับว่าเป็นไง
พี่เจมส์แล้วลูก
ๆมั่นใจครับคือต้องบอกว่าภาคของเราเป็นตัวแทนภาคอีสาน คือทุกคนที่เข้ามาเนี่ยคือผ่านการคัดมาแล้ว ทุกคนอ่ะเก่งแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนฝีมือแน่นอนส่วนเราสองคนเนี่ยก็คือออกไปเล่นให้สนุกที่สุด แล้วก็คะแนนอ่ะกอล์ฟมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นทุกคนควรจะแบบเต็มที่แล้วก็มั่นใจไว้ก่อนก็พอแล้วครับ
เคยเจมาแล้วพาจะมีโอกาสไปตีที่สนามไฮนานด้วย
ใช่ เรามีโอกาสไปต่อด้วย
ไปครับต้องไปแน่นอนครับผมมั่นใจว่าเราต้องไปครับ
ใช่ คือวันนี้เรามี 50 คู่ใช่ไหมครับ 6คู่ของวันนี้จะได้ไปกับพวกเรา
ใช่ ครับ
ตรงนั้นซึ่งมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น adventure ที่ดีมากได้ไปเที่ยวด้วย
ใช่
แล้วเราก็
ได้ไปตี
ได้ไปตีสนามที่เราไม่เคยตี ซึ่งประสบการณ์แบบนี้มันไม่ได้มีได้บ่อยๆครับ
คือมันเป็นสนามที่เป็น
ติด
2 สนามที่ติด top 3 ของจีน
อืม
แล้วก็เป็นติดใน top 20 ของโลกที่สวยที่สุด
ใช่
เพราะฉะนั้นคือถ้าเราอยู่เองอ่ะเราไปเที่ยวเองเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ไปตีครับ แต่ว่าพอไปกับช้างก็
เราได้ไปกับเพื่อนเราด้วย
ใช่
ใช่ครับ
สนุกแน่นอนครับอยากไปครับ
พาวินไปด้วย
วินไปไหมครับ
อยากไปอ่ะ
เอ้ย
พาผมไปด้วยสิ
เอ้ยเดี๋ยวดูฝีมือวินวันนี้ก่อนแล้วค่อยคิดอีกที
ว่าผ่านไหม
อ๋อโทษ
เราเตรียมตัวกันยังไงฮะกับการที่จะต้องไป
ที่แน่ๆผมต้องพกแก้วของช้าง Cold Brew Cool Club ไปครับ
อ่า
ถ้าไม่พกแก้วไปผมคิดว่าผมตีไม่ได้ครับผม
เก้าอี้ด้วยไหมครับ
อะไรนะ
เก้าอี้ด้วยไหม
อุปกรณ์ทุกอย่างผมต้องพร้อมครับ lookbook ผมต้องพร้อมสำหรับการไปตีเพราะว่าช่วง November จะหนาวๆนิดนึงเดี๋ยวรอดู
ครับ
lookbook ได้เลย
อืมใช่
เจมากับพายล่ะเตรียมตัวกันยังไง
หนูน่าจะต้องซ้อมให้เยอะขึ้นค่ะ เพื่อความจริงจังที่มากขึ้น แล้วก็ความเก่งของเราก็ต้องเพิ่มขึ้น
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้มีใครสอนเขาคือผมอาสาสอนเขาเอง ไม่ได้มีโปรซึ่งถามว่าจริง ๆ ทุกคนก็ควรจะมีโปรแหละ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่เราสองคนจะได้แบบร่วมด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนใครที่แบบอยากจะมาตีกอล์ฟเนี่ยก็คือพาเพื่อนพาพ่อแม่พาแฟนพาอะไรอย่างนี้มาตีกอล์ฟได้เลยครับผม
โปรคนนี้เป็นไงบ้าง
เอาละเอาละเอาละ
ทำไมดูกลัว เป็นโปรที่ดีมากใจดีมากเลยค่ะ
ไม่ดุ
ไม่ดุไม่ดุ
โอเค
ไม่โดนลูกศิษย์ดุ
บางทีจำที่เราใช้มากเราก็จะแบบโอ๊ยแต่ว่าไม่ค่ะไม่ดุเลย แล้วก็ใจเย็นกับเรามากเพราะว่าคือกอล์ฟเนี่ยสำหรับพายพายว่ามันเป็นกีฬาที่ยากมากๆ ยากกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ตั้งใจสอน
ขอบคุณที่ให้ที่มีโอกาสไม่
เราไปเลยไหม
ต้องขอบคุณ
เราต้องอยู่
อ๋อครับ
ขอบคุณช้าง Cold Brew Cool Club ที่ให้โอกาสผมได้มาวันนี้
อ๋อ
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
ครับผม
ไม่เราได้มาตีด้วยกันด้วยไม่งั้นเราไม่มีโอกาสได้มาเล่นด้วยกัน
ใช่ แต่ผมก็อยากไปจีนอยู่นะ
ไปไหม
เอ้ยไปดิ
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากสำหรับคนที่ชื่นชอบกีฬากอล์ฟนะฮะ
อ่ะก็ฝากด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้มาร่วมการแข่งขันในปีนี้นะครับปีหน้าคิดว่ามีอีกแน่นอน
ใช่
นะครับผมแล้วก็กีฬากอล์ฟเนี่ยอยากให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะ ผมว่ามันเป็นการฝึกสมาธิที่ดีฝึกความอดทนที่ดี
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าใจร้อนมันตีไม่ได้
ใช่ครับ
นะครับผมก็ฝากด้วยครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครั
ครับ
บ
โอเค
วินเดียวสู้ๆเนาะ